มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตัน บ้านทุ่ง
สวัสดีครับ อิชิตันบ้านทุ่งครับ วันนี้ก็มาทำภารกิจสำคัญครับ ที่ได้เอ่ยวาจาออกไปครับ วันนี้อยู่ที่วัดตะเคียนคู่เช่นเคยครับ ก็มาแก้บนเนาะว่าอย่างนั้นก็จะได้ เพราะว่าก็ได้โชคได้ลาภนิดๆหน่อยๆครับ ท่านให้ได้ไม่มาก เราก็มาทำตามสัจจะสัญญาที่เราพูดไว้ครับ พูดอะไรไว้อย่าลืมนะครับ ต้องทำตามสัจจะสัญญาของเราด้วย ก็จะมาทำที่กั้นดินสไลด์ดินไหลเข้ามาภายในศาลนี่แหละครับ ก็ให้ช่างเขามาดู ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วครับ รอช่างเขาดำเนินการของเขาไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาขอโชคลาภให้กับ FC เช่นเคยครับ อาจจะได้โชคใหญ่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะเราทำตามสัญญาของเราไว้แล้ว แล้วเรามาลุ้นกันครับ ให้ช่างเขาทำงานเขาไปก่อน แล้วเราก็จะมาลุ้นตัวเลขกันอีกนะครับ ให้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ จะได้มีแนวทางนะครับ เพื่อที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทันนะครับ ตามไปชมภารกิจของผมวันนี้ครับผม ครับแล้ววันนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาที่นี่เมื่อไหร่ช่องอิชิตันบ้านทุ่งก็จะแจกรางวัลทุกรอบนะครับ ก็จะเป็นเสื้อยืดช่องอิชิตันบ้านทุ่ง รอบนี้นะครับ จะไม่ให้คนแรกนะครับ ที่เข้าคอมเมนต์เข้ามา เราจะ เขียนชื่อใส่กระดาษครับแล้วก็จับฉลาก คือให้โอกาสสำหรับคนที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับอาจจะติดภารกิจยุ่งเรื่องการงานอยู่มาดูทีหลังอาจจะเสียโอกาสไปได้ครับเราเลยให้โอกาสภายใน3วันครับ เราจะเอาคอมเมนต์ของท่านผู้ชมครับ เขียนชื่อใส่กระดาษแล้วก็จับขึ้นมาใครโชคดีก็รับไปครับ ครับคือทางเจ้าอาวาสก็ฝากบอกบุญผ่านทางช่องอิชิตันบ้านทุ่งนะครับคือวันที่30ตุลาคมก็จะมีกฐินนะครับที่วัด ตะเคียนคู่นี่อยู่ที่นี่นะครับอำเภอชัยบาดาล ท่านผู้ใดนะครับ FC คนไหนอยากจะร่วมทำบุญอยากจะมาทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะมี อะไรเขาเรียก โรงทานนะครับ มีโรงทานที่วัดแล้วก็ใครอยากจะมาทำบุญร่วมทอดกฐินที่วัดก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่30ตุลาคมนะครับทางเจ้าอาวาสก็ฝาก บอกบุญหน่อยอย่างนั้นเองครับ ครับวันนี้เราก็จะมา จับตัวเลขกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับให้กับ FC ของเราได้มีโอกาสมีแนวทางในการ ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จะมี เลขตั้งแต่0นะครับ จนถึง9จะอยู่ใน โอ่งทองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเลขอยู่0ถึง9อยู่ในโอ่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอให้เจ้าแม่นะครับทั้งสองจงช่วยดลบันดาลนะครับให้ ช่องอิชิตันบ้านทุ่งนะครับ จงจับตัวเลขที่เป็นมงคลออกมานะครับงวดวันที่16กันยายนด้วยนะครับ ครับทางด้านนู้นก็กำลังก่อสร้างกันส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็จะจับ เลขรางวัลให้กับ FC นะครับ ที่เข้ามารับชมกันก็ เอาไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เลขก็จะอยู่ในนี้หมดแล้วครับ0ถึง9เดี๋ยวผมจะจับเลข3ตัวก่อนนะครับ สาธุแม่ทั้งสองท่านจงดลบันดาลนะครับเลขที่จะออกรางวัล ให้กับ FC ด้วยนะครับ จะได้มาร่วมทำบุญกันที่นี่เยอะๆสาธุ เอาแล้วนะครับ ตัวแรกครับ ขออนุญาตวางก่อน เลข3นะครับ ตัวต่อไปครับเลขที่2ได้มาแล้ว เลข9ครับ39แล้วนะครับ39อะไร ได้มาแล้ว394นะครับเอ๊ะ ออกไปหรือยังเนี่ย94เนี่ย ครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเลข2ตัวนะครับ รอลุ้นกันว่าเป็นเลขอะไรนะครับผม ได้ขึ้นมาแล้วครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกครับ เลข5นะครับ เลข5ตัวที่2 5อะไร56ครับท่านผู้ชม56ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ตัวกับ2ตัว ก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าใครถูกแล้วก็อยากจะมาทำบุญที่วัดก็ ขอเชิญได้ที่วัดตะเคียนคู่นะครับตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญกันได้แล้วก็จะมีงานกฐินวันที่30ตุลาคมนะครับ ใครจะมาร่วมทำบุญที่วัดนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่วัดตะเคียนคู่นะครับ ส่วนเรื่องการจับรางวัลนะครับลุ้นรางวัลกับช่องอิชิตันบ้านทุ่งก็ ไม่มีคำถามใดๆนะครับ ผมจะให้เวลา3วัน ให้โอกาสสำหรับคนที่มาดูคลิปนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับเข้ามาในช่องเรา ผมจะเอารายชื่อ ในการคอมเมนต์นะครับ เขียนใส่กระดาษแล้วก็จับรางวัลครับ ผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับได้รับเสื้ออิชิตันบ้านทุ่งนะครับ ไปทันที ก็จะมี รางวัลน้อยๆแต่ก็นานๆเรื่อยๆครับ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าจะมีรางวัลใหญ่ครับเดี๋ยวจะบอกกันว่าเป็นรางวัลอะไร ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอทำภารกิจก่อนคือก่อสร้างที่กันดินสไลด์เข้ามาในศาลนะครับ ก็ขอให้เจ้าแม่นะครับ จงดลบันดาลโชคลาภให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกๆคนครับสำหรับคลิปนี้อิชิตันบ้านทุ่งก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ